สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเราไปแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับซึ่งช่วง London Session นะครับอาจารย์ของผมก็เข้าไป สองร้อยหลอตนะครับผมโดยไม้แรกนะครับเขาซื้อ sell ไปบริเวณแถวนี้นะครับหลังจากที่แท่ง bearish สีแดงแท่งนี้จบข้างล่างแนวรับบริเวณนี้นะครับหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับเขาอธิบายว่าแท่งเทียนเขาได้ทำการสะสมพลังนะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วก็มีแท่งแดงแท่งนี้เขาจบออกจากกรอบมานะครับหลังจากที่ sideway มาสักระยะหนึ่งนะครับการที่แท่งเทียนเขาออกจากกรอบมาแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะวิ่งลงต่อนะครับเขาก็เลยทำการเข้าซื้อ sell ไปทันทีนะครับหลังจากที่แท่งนี้จบแท่งนะครับต่อมาครับเลขที่สองนะครับเราจะเห็นว่ามีไส้ทางด้านล่างนะครับถ้าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงจะเป็นไส้ยาวเลยนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะครับสำหรับ time frame สามสิบ นาทีนะครับเขาอธิบายไว้ว่าการที่ราคาวิ่งขึ้นมาแรงๆแบบนี้นะครับหลังจากที่ลงไปทำไส้บริเวณนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงแรงเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะลงมาเติมไส้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมส่วนหมายเลขสามเขาก็แค่บอกว่าเขาเข้าบริเวณนี้นะครับส่วน stop loss เขาก็ตั้งไว้ที่ปลายไส้ทางด้านบนตรงนี้นะครับส่วนอีกไม้หนึ่งนะครับเขาเข้าไปบริเวณจุด impulse ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในกราฟอีกทีหนึ่งนะครับสรุปแล้วเขาก็ได้กำไรมาสำหรับช่วง London Session นะครับเป็นจำนวนเงินเกือบ แปดหมื่น ดอลนะครับหรือว่าประมาณสองล้านแปดแสนบาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับตอนนี้ผมมีคอร์สแกะจุดเข้า V.1 จากแสนสู่ล้านใน สาม เดือนนะครับโดยที่ผมจะพาพี่ๆไปแกะจุดเข้านะครับตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับที่เขาเริ่มเทรดนะครับไปจนถึงวันสุดท้ายของการเทรดเลยนะครับโดยในแต่ละคลิปนะครับผมก็จะมาบอกจุดเข้าจุดออกของเขานะครับรวมถึงจุด stop loss นะครับวิธีการบริหารความเสี่ยงนะครับการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับตั้งแต่การดู time frame ใหญ่ย่อยไปถึง time frame เล็กนะครับเปิดให้ pre-order แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับจากราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวหรือว่า ไอ จี ส่วนตัวผมได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดคอร์สเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับแล้วพบกันในคอร์สนะครับผมใน time frame day นะครับเราจะเห็นว่ามีแท่ง bullish จบเต็มแท่งนะครับเมื่อวานนะครับแต่ทางด้านซ้ายมือนะครับมีแนวต้านระดับ time frame day เช่นกันนะครับผมนั่นหมายความว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นจุดที่เราสามารถเล่นลงได้นะครับหรือว่าต้องระวังในการเล่นขึ้นนะครับเพราะอาจจะ retest ได้นะครับผมทีนี้เราไปดูกันใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับบริเวณนี้ก็มีแนวต้านระดับ time frame สี่ชั่วโมงเช่นกันนะครับต่อมาครับแท่งนี้เขาขึ้นไปทำไส้นะครับหรือว่าเขา test ไม่ผ่านนั่นเองนะครับสำหรับ time frame สี่ชั่วโมงแล้วก็ยังมองไปทิศทางลงนะครับต่อมาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับเราเห็นว่ามีสองแท่งนี้นะครับผมเขาขึ้นมา test ไม่ผ่านระดับแนวต้าน time frame สี่ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเขาจะขึ้นเขาก็ต้องขึ้นไปนานแล้วนะครับแต่จังหวะนี้เขายืนไปสองชั่วโมงเลยนะครับบวกกับเป็นช่วงที่มี volume นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง London Session นะครับถ้ามี volume เข้ามาก็ราคามีโอกาสที่จะลงไปเติมไส้ทางด้านล่างบริเวณนี้นะครับอันนี้ก็คือไส้ระดับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อต้นคลิปนะครับทีนี้เราไปดูใน time frame สามสิบ นาทีนะครับปึ๊บใน time frame สามสิบ นาทีนะครับเราจะเห็นว่าเขามีกรอบการเล่นอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เขา sideway มานะครับ แล้วมีแท่งนี้นะครับ เบรกออกจากกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นจังหวะเข้าของอาจารย์เขานะครับ หลังจากที่แท่งนี้จบแท่งนะครับ เป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ ส่วนเส้นสีส้มๆ อีกอันหนึงก็เป็นไม้ที่สองนะครับที่เขาเข้าไปนะครับ จังหวะแรกที่เขาเข้าไปก็เป็นตรงนี้นะครับ Stop Loss ปลายไส้ทางด้านบนนะครับ ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม ต่อมานะครับ แท่ง สามสิบ นาทีแท่งถัดมานะครับ เราจะเห็นว่าเขาก็ขึ้นมา test นะครับแล้วไม่ผ่านนะครับ เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในกรอบนะครับ แต่ว่าเขาไม่ผ่านขึ้นมานะครับ เขายังจบข้างล่างแนวรับนะครับ ผมก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับ เพื่อที่จะลงไปเติมไส้นะครับ ส่วนอีกไม้หนึ่งที่เขาเข้านะครับ ไม้ที่สองนะครับ ให้เราไปดูใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ จะเห็นว่าใน time frame สิบห้า นาทีนะครับเขาขึ้นมา test นะครับบริเวณแนวต้านนะครับแล้วไม่ผ่านนะครับ จุดเข้าอีกไม้หนึ่งของเขาก็คือตรงนี้นะครับ Impulse Entry นะครับ ส่วน Stop Loss ของเขานะครับก็จะเป็นปลายไส้ของแท่งที่เขากำลังจะเบรกลงไปนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับที่เขาเบรกลงไปนะครับเขาไม่ควรกลับมาเบรกปลายไส้ทางด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าโครงสร้างตลาดจะเป็นขาลงต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ไม้ที่ สอง บวกมาประมาณ ร้อย จุดนะครับ จังหวะนี้เราสามารถเอาจุด Stop Loss ของเรามาไว้ที่จุดคุ้มทุนได้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเขาเด้งกลับมานะครับ เราจะไม่เปลี่ยนกำไรเป็นขาดทุนนะครับ ที่เหลืออาจารย์เขาก็ถือต่อนะครับ จน wick fill นะครับ หรือว่าลงไปเติมไส้ทางด้านล่างนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีแนวรับบริเวณ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราสามารถพิจารณาแบ่งออกก่อนได้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการถือนะครับ เพราะว่าเราปกป้องกำไรส่วนหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ จังหวะนี้อาจารย์เขาก็ถือจนเติมไส้เลยนะครับ หรือว่า wick fill นะครับเขาก็มาปิดบริเวณนี้นะครับ key หลักของการเข้าจังหวะนี้นะครับ ก็คือแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเขาไม่สามารถเบรกแนวต้าน time frame สี่ ชั่วโมงได้นะครับ ก็เลยทำให้เรามองไปในทิศทางลงมากกว่าขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ